สวัสดีครับก็กลับมาพบกับพี่อีกครั้งนะครับในเกม Zombie Frontier 4 นะครับวันนี้เราก็มาเล่นกันในส่วนของ Event Super Gacha นะครับก็พูดในส่วนของ Hunter Arena นะครับเรามี อัปเดตใหม่เลยนะก็คือเพิ่ม rank ขึ้นสังเกตนะครับแม่ง rank ก็ไปยัน Overlord แล้วตอนนี้ อนาคตบอกแม่งกูไม่ต้องเก็บยัน 80,000 18,000 เลยวะ โอเคอ่ะเราก็มาดู Hunter Store มีอะไรเปลี่ยนแปลงบ้างสังเกตครับอันนี้มีตั๋วนะครับอันนี้ซื้อด้วย Hunter Coin นะ ไม่ได้ซื้อด้วยเงินนะ ไม่ได้ซื้อด้วยทองซื้อด้วย Hunter Coin สังเกตที่ซื้อไป50ใบอ่ะมันจะมีตั๋วซื้อ Hunter Coin 50ใบกับ100ใบเพิ่มขึ้นมา แล้วก็ในส่วนของพวก Hunter Arena มันก็จะมีไอ้ส่วนของ เนี่ยครับ Outlier ใหม่แล้วก็ Warrior Point แบบเพิ่มขึ้นนะ มีถึงระดับบวก90ขึ้นไปแล้วแม่งเยอะโอเคไปเดี๋ยวเราไปเข้า Event ก่อนเนอะ เราก็มาเล่นเดี๋ยวก่อนอื่นปุ๊บ ความทำเพลงกูอัปเกรดก่อนแหละเมื่อวานพี่จะลงที่พี่ไม่ได้ลงเพราะว่าพี่ยังไม่ได้อัปเกรดนะ เดี๋ยวเอามา ฮึบ Hunter Coin เฮ้ยขาว เอ้า Nano Polymer โอ้โห ทำไมมันออกขาวบ่อยยังวะเดี๋ยว แชะ ออกเฮียอะไรมาให้กูเนี่ย สีขาว เฮ้ยทำไมคนนี้ออก Nano Polymer ทีจังวะเดี๋ยว เอา component เน้นๆเลยเนี่ย เอ้า Hunter Coin ชินกันคอย Hunter Coin แบต Machine Gun Coin นิวเตียน steel 10 อัน บอกทุกวันนี้ขนาดมีหมา steel 2 ตัวแล้ว steel ยังไม่พอใช้เลยคิดดู เดี๋ยวนะ โอเคเก็บไป วันนี้แม่งแปลกเว้ยได้สีขาวบ่อยมากเลย สีดำ component ได้ Hunter Coin บ่อยเหมือนกันนะ Nano Polymer ช่วงนี้ก็ได้บ่อย แปลก Machine Gun Coin อ้าวแม่งออกก่อนเว้ย5 เม็ดอ่ะไป เปิดกันรัวๆเปิดกันอย่างรัวๆกันเลยทีเดียว เดี๋ยวนะได้ milestone แล้วหรือวะเนี่ย เก็บไว้ก่อนแล้วกันค่อยเปิดทีเดียวเดี๋ยว Steel โอ้โห แปลกนะวันนี้พี่ได้ nano polymer บ่อยเหมือนกันนะ ปกติพี่จะเอาไอ้ของที่มันแบบไม่ค่อยสำคัญมากไปไว้ข้างบนไง ไอ้หาเรื่องเสือออกบ่อยเฉย กูละเครียดเลยเดี๋ยว อีก9 ใบ แต่ ออกก่อนการันตีนะวันนี้โชคดี เหลือ6 ใบ 5 4 3ส่วนสีฟ้าเดี๋ยวพี่ต้องรออัปเกรดก่อนนะเดี๋ยวพี่ค่อยมาทำ2เอาแม่งถึงยอดอีกแล้ว 1เอาหมดแล้วมารับสีม่วง ก็วันนี้ก็เอาไว้เท่านี้กันนะอ้อแต่ก่อนออกเดี๋ยว พอดีพี่ได้หมา มาตัวหนึ่งหมาโง่ๆตัวหนึ่ง ไอ้ครั้นเราจะปล่อยเลยมันก็ไม่ดีใช่ไหมมันต้องการทำการ ตั้งชื่อให้เขาก่อน เดี๋ยวนี้มันมี บอก ก่อนเราจะปล่อยเขาเราก็ต้องตั้งชื่อให้มันเป็นเขาเรียกอะไรส่งเสริมความอัปมงคลเอ้ยไม่ใช่ส่งเสริมความเป็นสิริมงคล <laughs> เดี๋ยว โอ้พลาดเลยเราจะตั้งชื่อเขาว่าช่วงนี้คนจะพูดถึงเขากันนะครับ มันก็คือ น้องอ่านเองนะครับกูไม่อ่านนะครับกูเสียว <laughs> เสียวตูด ไปเราตั้งให้เลย ปึ้งเรียบร้อย มาหาอะไรวะมาหาผ้าโอ้โห ไปแล้วเราก็จะทำการปลดปล่อยเขานะครับไปสู่อิสรภาพ
ข้อมูลเมื่อ
โอเคครับก็ไว้ประมาณเท่านี้นะครับก็ขำๆกันเนาะ ซึ่งถ้าใครชอบคลิปนี้ก็สามารถกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจพี่ได้นะครับจะได้เป็นกำลังใจพี่ทำคลิปใหม่ๆออกมาครับ ส่วนถ้าใครอยากให้พี่ทำบทสรุปเกมอะไรใหม่ๆก็สามารถคอมเมนต์มาที่ด้านล่างคลิปนี้ได้นะครับพี่เข้ามาอ่านเป็นระยะระยะอยู่แล้วครับ ยังไงถ้าชอบก็สามารถติดตามกันได้นะครับถ้ามีอะไรสนุกๆพี่ก็จะมาเล่นให้ดูนะครับ ยังไงก็ขอโชคดีทุกคนนะครับสวัสดีครับ